สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับพี่ๆสามารถนัดรับได้ที่ เจเจมอล์ นะครับกรุงเทพมหานครนะครับหรือเข้ามารับที่ร้านได้นะครับสั่งออนไลน์ได้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับตอนนี้นะครับสินค้าสั่งออนไลน์มีวงเงินรับประกันทุกชิ้นนะครับมั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ ก่อนพี่ๆรับชมสินค้าแล้วกดที่พี่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตก่อนใครขอบพระคุณครับ แหวนเพชรแท้ประดับด้วยเพชรเกสรตรงกลาง1เม็ด 0.30 กะรัตเพชรกุหลาบโดยรอบ14เม็ด 0.14 กะรัต เพชรรวม 0.44 กะรัตตัวเรือนเนื้อปาหะไซส์แหวน50หนักรวม 2.53 กรัมราคาเพียง 13,900 บาทครับ วงนี้เป็นแหวนเพชรงานเก่านะครับเป็นเพชรแท้นะครับเป็นแหวนเพชรงานเก่านะครับกึ่งโบราณเล็กน้อยนะครับเม็ดตรงกลางนะครับชูเพชรสวยงามนะครับเม็ดนี้นะครับ 0.30 กะรัตนะครับหรือ30ตังค์นะครับน้ำเพชรตรงกลางนะครับอยู่ในช่วง 95-96 นะครับประมาณนี้นะครับเพชรเม็ดใหญ่ตรงกลางนะครับจะมีความอมนวลเล็กน้อยนะครับประมาณนี้นะครับแต่ได้เม็ดใหญ่นะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับในราคาเพียง 13,900 บาทเท่านั้นนะครับ ก้นเพชรสวยนะครับเป็นเพชรก้นลึกนะครับได้สัดส่วนนะครับ ก้นเพชรไม่บิ่นไม่แตกหักนะครับ สวยงามนะครับเล่นไฟดีหมดนะครับเตยล็อกสวยงามดีหมดนะครับล้อมรอบด้วยเพชรกุหลาบนะครับ14 เม็ด 0.14 กะรัตนะครับน้ำเพชรอยู่ในช่วง 96 ขึ้นหมดนะครับสำหรับเพชรกุหลาบนะครับ แหวนวงนี้นะครับเป็นงานเก่านะครับกึ่งโบราณเล็กน้อยนะครับให้เพชรตรงกลางมาเม็ดใหญ่นะครับคุ้มราคาแน่นอนครับตัวเรือนเป็นเนื้อปาหะนะครับเป็นโลหะโบราณนะครับประมาณนี้นะครับ ดีไซน์แหวนนะครับดีไซน์มีใบมะกอกนะครับ4ใบนะครับ แหวนวงนี้ราคาถูกนะครับให้เพชรเม็ดใหญ่นะครับตัวเรือนความหมายดีนะครับมีใบมะกอกสื่อถึงความรักแท้นะครับรักที่ยืนยาวนะครับวงนี้เหมาะการให้เป็นของขวัญนะครับคนที่พี่ๆรักนะครับหรือสวมใส่เองได้หมดนะครับ ไซส์แหวนไม่ใหญ่นะครับวงนี้ไซส์50นะครับ พี่ผู้หญิงใส่ได้นะครับวงนี้นะครับเพิ่มไซส์ไม่แพงนะครับ ค่าเพิ่มไซส์อยู่ที่ประมาณแค่300ต้นๆนะครับต่อไซส์ประมาณนี้นะครับ ให้ดูด้านในนะครับปิดก้นเพชรหมดนะครับ สวยงามดีหมดนะครับไม่มีตรงไหนเสียหายนะครับ เพิ่มไซส์แหวนได้นะครับกรณีลดไซส์แหวนนะครับเหลือเศษทองคืนพร้อมกับตัวแหวนนะครับเพิ่มไซส์นี้ไม่แพงนะครับก้านแหวนไม่ใหญ่นะครับน้ำหนักแหวนไม่เยอะนะครับ 2.53 กรัมนะครับ สำหรับพี่ๆที่ไม่รู้จักงานเนื้อปาหะนะครับเนื้อปาหะเป็นโลหะโบราณนะครับใช้มากในงานโบราณงานเก่านะครับมีทองคำผสมอยู่นะครับอยู่ในช่วงประมาณ 10-30% นะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้เทียบหน้าแหวนขนาด10นะครับหน้าแหวนไม่ใหญ่นะครับตามราคาเขานะครับเพียง 13,900 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ได้เพชรตรงกลางเม็ดใหญ่นะครับเม็ดนี้30ตังค์นะครับ เพชรไซส์30 ตังค์นะครับใส่เป็นหัวแหวนได้สบายนะครับส่วนมากนิยมใช้ตั้งแต่10 ตังค์ขึ้นไปนะครับวงนี้ให้มา30 ตังค์นะครับ วงนี้มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านอีกเหมือนเดิมนะครับพร้อมเงื่อนไขการซื้อขายแลกเปลี่ยนคืนนะครับพี่ๆใช้งานเบื่อแล้วต้องการขายคืนเปลี่ยนชิ้นใหม่ได้หมดนะครับขอให้ตรงตามเงื่อนไขนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับอยู่กทมนะครับสามารถนัดรับสินค้าได้ที่ JJ Mall เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวันเวลาหรือสถานที่ได้นะครับเนื่องจากไม่ได้บวกค่าเดินทางไปในตัวสินค้านะครับ วงนี้ราคาเบามากนะครับไม่ได้บวกค่าเดินทางเข้าไปในตัวสินค้านะครับ สามารถมาจำติดจองได้หมดนะครับมาจำเพียงเล็กน้อยนะครับจ่ายครบอีกทีเดือนหน้าเดือนครึ่งได้หมดไม่มีปัญหานะครับช่วยหมดทุกเคสนะครับ สามารถสั่งออนไลน์ได้นะครับสินค้าทุกชิ้นมีวงเงินรับประกันจัดส่งหมดนะครับมั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ ออกใบเซอร์เพชรเพิ่มเติมได้นะครับใบเล็ก500ใบใหญ่ 1,000 บาทมาเป็นเล่มนะครับ ก่อนจากกันนะครับรบกวนพี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอครับขอบพระคุณครับ